ซื้อตั๋วโดยสารเสร็จแล้ว เราก็ต้องมานั่งรอรถเพื่อจะข้ามไปฝั่งสปป.ลาว
รถโดยสารไม่ได้ระบุเลขที่นั่ง ดังนั้นเราจึงเลือกนั่งได้ตามสบาย นั่งรถโดยสารมาประมาณสัก 5 นาที รถโดยสารก็นำเรามาถึงสะพานข้ามแม่น้ำโขงแล้ว ความกว้างของแม่น้ำโขงมีระยะไม่น้อยกว่า 200 เมตร จุดที่รถโดยสารประจำทางจะได้จอดให้เราลงก็คืออาคารขาเข้าภายในประเทศสปป.ลาว เมื่อลงจากรถโดยสารแล้วจุดแรกที่เราจะต้องดำเนินการก็คือแลกเงินบาทเป็นเงินกีบครับ แลกเงินไทยจำนวน 5,000 บาท ได้เงินลาวเป็นจำนวน 3,100,000 กีบ ลำดับต่อไปก็คือการยื่นเอกสารผ่านแดน สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตและใบผ่านแดน ใบผ่านแดนนั้นเจ้าหน้าที่ตม.จะมอบคืนมาให้เราส่วนหนึ่ง ใบผ่านแดนส่วนนี้เราจะต้องใช้ยื่นในวันที่เราออกจากสปป.ลาว วันนี้เราไม่สามารถที่จะต่อเรือเพื่อจะโดยสารไปหลวงพระบางได้ จำเป็นจะต้องค้างที่แขวงบ่อแก้ว 1 คืน แขวงบ่อแก้วเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากมาย บ้านเรือนส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ที่พัก1คืนคิดเป็นเงินจำนวน 400,000 กีบ ร้านค้าที่จำหน่ายอาหารจะมีจำนวนไม่มาก และส่วนใหญ่จะจำหน่ายอาหารสไตล์ยุโรป หมูย่างไก่ย่าง ข้าวเหนียว ส้มตำ ค่อนข้างจะหากินยากครับ สิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คืออาหารจานเดียว แต่ไม่ใช่สไตล์ไทยๆนะครับ มาเที่ยวสปป.ลาว เราต้องใช้เงินหลักหมื่นหลักแสนทุกๆครั้ง รู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีฐานะดีขึ้น แต่เป็นเงินกีบนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้จะต้องลอง ก็คือเบียร์ลาวครับ ดาร์กเบียร์ขวดนี้ราคา 30,000 กีบ หรือคิดเป็นเงินไทย 50 บาทครับ กินอาหารและดื่มเบียร์แล้ว ก็ต้องกลับที่พักแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ